สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2567 ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอำเภอไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมหิมาวลีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตัวพบเมฆมากค่ะและบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตัวพบเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะไม่มีกลุ่มฝนค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สถิติค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตัวพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงหนักกระจายตัวอยู่บริเวณของจังหวัดสงขลาหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาบริเวณของจังหวัดปัตตานีและบริเวณของจังหวัดนราธิวาสค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 39.7 องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะและอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ 22.9 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝน 24 ชั่วโมงค่ะวัดตั้งแต่ 7 โมงเช้าและก็จนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้โดยปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้นะคะอยู่ที่ 6.5 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเจอกับลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณของทะเลอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะทำให้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนมากจะเป็นทางตอนหลังของภาคค่ะไปดูรายจังหวัดกันค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะคะจะมีฝนน้อยกว่า10%ของพื้นที่ค่ะและจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะจะมีฝนอยู่ที่10%ของพื้นที่ค่ะจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะจะมีฝนอยู่ที่20%ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 33-38 องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 22-29 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะจะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า1เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะจะเจอกับคลื่นลมตะวันออกที่มีความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า1เมตรค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศ 7 วันนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 เมษายนค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 เมษายนนะคะจะมีฝนอยู่ที่10%ของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 เมษายนจะมีฝนอยู่ที่10%ของพื้นที่เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะและพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน